สวัสดีค่ะครูกุ้งนะคะ วันนี้นะคะครูกุ้งจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการอ่านและการเขียนตัวเลขฮินดูอารบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือแสดงจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหานะคะ เดี๋ยววันนี้ครูกุ้งจะมาทำความเข้าใจแล้วก็ข้อตกลงกับเราก่อนนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูนะคะ สิ่งที่ครูกุ้งอยากมาทำข้อตกลงกับพวกเราก็คือแผ่นตารางนะคะ แผ่นตารางจะมีแผ่นตารางที่อยู่ในหลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วย ทีนี้นักเรียนมาดูแผ่นตารางที่อยู่ในหลักร้อยค่ะ ทำไมเขาถึงเรียกว่าแผ่นตารางที่อยู่ในหลักร้อย นักเรียนสังเกตไหมคะ ว่าในแผ่นตารางเนี่ย มันจะมีช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆอยู่ ดังนั้นถ้าเรานับแผ่นสี่เหลี่ยมทั้งหมดเนี้ย เราจะนับได้ทั้งหมด หนึ่งร้อย ช่อง ถ้านับได้ หนึ่งร้อย ช่อง หรือเราเรียกง่ายๆก็คือจำนวนที่อยู่ในหลักร้อยแล้วกันนะคะ ต่อมาค่ะ แผ่นตารางที่อยู่ในหลักสิบ แผ่นตารางที่อยู่ในหลักสิบ ถ้าเรานับช่องนะคะ หรือนับแท่งแท่งเนี้ย เรานับช่องจะได้ทั้งหมด สิบ ช่องนะคะ ถ้านับได้ สิบ ช่องแสดงว่ามันคือแผ่นตารางที่อยู่ในหลักสิบ ต่อมาค่ะ แผ่นตารางที่อยู่ในหลักหน่วย ก็คือนับได้หนึ่งช่องหรือว่าหนึ่งอันนี้เองนะคะ ดังนั้นถ้าเรานับได้แค่อันเดียวหรือหนึ่งแผ่นเนี่ย เราจะเรียกว่าแผ่นตารางที่อยู่ในหลักหน่วยหรือหลักหน่วยนั่นเองนะคะ อันนี้คือข้อตกลงนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อในการทำทีนี้ลองไปดูตัวอย่างข้อแรกของเรานะคะ ตัวอย่างข้อแรกอันนี้คือแผ่นตารางที่เขากำหนดมาให้ ก่อนอื่นที่เราจะต้องไปดูเลยก็คือแผ่นตารางในที่อยู่ในหลักร้อย นักเรียนลองดูซิว่าแผ่นตารางที่อยู่ในหลักร้อยเนี่ยมันมีไหมอ๋อ มีนี่ มีกี่แผ่นล่ะ มีอยู่สองแผ่น ใช่ไหมคะ ดังนั้นแผ่นตารางที่อยู่ในหลักร้อยมีอยู่สองแผ่น สองอยู่ในหลักร้อย มีค่าเท่ากับสองร้อยใช่ไหมอ่าต่อไปค่ะ ไปดูแผ่นตารางที่อยู่ในหลักสิบ นักเรียนเห็นลูกศรไหมคะ แผ่นตารางที่อยู่ในหลักสิบ แผ่นตารางที่อยู่ในหลักสิบ หรือว่าแท่งๆที่เราเห็นเนี่ย มันมีทั้งหมดกี่แท่งนักเรียน หนึ่ง สอง สาม มีทั้งหมดสามแท่ง สามอยู่ในหลักสิบ มีค่าเท่ากับสามสิบ ต่อไปไปดู อ่า ไปดูหลักหน่วย ไปดูหลักหน่วย นักเรียนเห็นช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆไหมคะ ช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ย นักเรียนนับได้กี่ช่องเอ่ย หนึ่ง สอง นับได้สองช่อง แสดงว่าสองอยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับสอง ดังนั้นในข้อนี้เราจะได้สองร้อยกับสามสิบกับสองหน่วย ดังนั้นเวลาเราเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอารบิก เราจะได้ว่า สองร้อยสามสิบสอง เขียนตัวเลขไทยก็จะได้ สองร้อยสามสิบสอง เช่นเดียวกัน ดังนั้นนักเรียนต้องเขียนให้ถูกนะคะ แล้วตัวสุดท้ายที่เราต้องเขียนก็คือ เขียนเป็นตัวหนังสือก็คือ สองร้อยสามสิบสอง เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้คือตัวอย่างข้อแรก ต่อไปไปดูตัวอย่างข้อที่สอง ในตัวอย่างข้อที่สองเนี่ย เหมือนเดิมเลยค่ะ ก่อนอื่นไปดูแผ่นตารางที่อยู่ในหลักร้อย ไปดูซิว่าหลักร้อยเนี่ยมีทั้งหมดกี่แผ่น หนึ่งแผ่น สองแผ่น สามแผ่น อ้าว ได้สามแผ่น สามอยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ สามร้อย ต่อมาค่ะ ไปดู อ่า แผ่นตารางที่อยู่ในหลักสิบ แผ่นตารางที่อยู่ในหลักสิบเนี่ย เรานับได้ทั้งหมดกี่แผ่น หนึ่ง สอง สาม สี่ นับได้ทั้งหมดสี่แผ่น ดังนั้นสี่อยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับสี่สิบ โอเคไหมคะ ต่อไปค่ะ ไปดูแผ่นตารางที่อยู่ในหลักหน่วย แผ่นตารางที่อยู่ในหลักหน่วยเนี่ยนับได้เท่าไหร่ นับได้หนึ่งค่ะ ดังนั้นหนึ่งอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับหนึ่ง ข้อนี้ สามร้อยกับสี่สิบกับหนึ่งหน่วย ถ้าเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอารบิกจะได้ว่า สามร้อยสี่สิบเอ็ด เขียนเป็นตัวเลขไทยก็จะได้ สามร้อยสี่สิบเอ็ด และที่สำคัญเขียนเป็นตัวหนังสือนักเรียนต้องเขียนให้ถูกนะคะ สามร้อยสี่สิบเอ็ด เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะ ต่อมาค่ะ ในข้อนี้ ในข้อนี้ครูกุ้งอ่ะได้กำหนดโจทย์ขึ้นมาเองนะคะ กำหนดโจทย์เพื่อจะให้นักเรียนเนี่ยได้ช่วยครูกุ้งตอบว่ามันเท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนมาดูนะ ก่อนอื่นนักเรียนต้องไปพิจารณาแผ่นตารางในแต่ละหลักที่เขากำหนดมาให้ ไปดูเลยค่ะ หลักแรกคือหลักร้อย หลักร้อยเขากำหนดมาให้กี่แผ่นเอ่ย กำหนดมาให้สี่แผ่น หนึ่ง สอง สาม สี่ กำหนดมาให้สี่แผ่น สี่อยู่ในหลักร้อย มีค่าเท่ากับ สี่ร้อย ต่อมาไปดูหลักสิบ หลักสิบมีไหมอุ๊ย หลักสิบมีนะ มีมาสองแท่งหรือสองแผ่นใช่ไหมคะ หนึ่ง สอง สองอยู่ในหลักสิบ สองอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ สองอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ ต่อมาไปดูแผ่นตารางที่อยู่หลักหน่วย หลักหน่วยเนี่ย เขากำหนดมาให้เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สามอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ สาม ดังนั้นข้อนี้ถ้าเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกจะได้ สี่ร้อยยี่สิบสาม เห็นไหมคะ สี่อยู่หลักร้อยมีค่าเท่ากับ สี่ร้อย เห็นไหม สี่อยู่ในหลักร้อยนะ ต่อมา สองอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ เห็นไหมคะ เวลาเขียนเราเขียน สอง อยู่ในหลักสิบนะ ต่อมา สาม อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ สาม ดังนั้นเราก็เขียน สาม อยู่ในหลักหน่วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นข้อนี้ตอบ สี่ร้อยยี่สิบสาม โอเคนะคะ ต่อไปไปดูข้อต่อไปค่ะ ในข้อต่อไป ข้อต่อไปในโจทย์ข้อที่สอง ที่ครูกุ้งกำหนดมาให้พวกเรานะคะ เดี๋ยวครูกุ้งขออนุญาตหาดินสอแป๊บหนึ่งนะขออภัยนะคะ โอเค ได้แล้ว นักเรียนมาดูค่ะ ในโจทย์ข้อที่สอง เดี๋ยวเราลองมาดูไปพร้อมกัน นักเรียนดูซิว่าแผ่นตารางที่เขากำหนดมาให้เนี่ย มีหลักร้อยไหมอ้าวมี มีอยู่กี่แผ่นล่ะ หนึ่งแผ่น สองแผ่น สามแผ่น ดังนั้น สามอยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ สามร้อยต่อมาค่ะ แผ่นตารางที่อยู่ในหลักสิบที่เป็นแท่งๆอ่ะมีไหม ไม่มีเลย ดังนั้น ไม่มีก็คือเป็นศูนย์ ศูนย์อยู่ในหลักสิบก็มีค่าเท่ากับศูนย์ นักเรียนเขียนไว้นะ กันลืม ต่อมาค่ะ แผ่นตารางที่อยู่ในหลักหน่วย แผ่นตารางที่อยู่ในหลักหน่วยเนี่ยนักเรียนนับได้กี่แผ่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นับได้หกแผ่น ดังนั้นหกอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย หกอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับ หก เวลาเราไปเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกจะได้ สามร้อยหก อ่า สามร้อยหก เห็นไหม สามอยู่ในหลักร้อยก็มีค่าเท่ากับสามร้อยดังนั้นเราก็เขียนสามอยู่ในหลักร้อย ต่อไปหลักสิบ หลักสิบมีไหม ไม่มี ไม่มีเราก็ใส่เลขอะไร ใส่เลขศูนย์ค่ะ โอเคไหมคะ ถ้าไม่มีก็ใส่ให้เขาเป็นเลขศูนย์ ต่อมาหลักหน่วยมีไหม หลักหน่วยมีค่ะ มีค่าเท่ากับหกนักเรียนก็ใส่เลขแค่นั้นเอง ดังนั้นข้อนี้เลยตอบสามร้อยหกค่ะ โอเคนะ อ่า ไปดูต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะครูกุ้งจะให้นักเรียนทำการบ้าน ทำการบ้านคือจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ในหน้าที่เจ็ดแล้วก็หน้าที่แปดนะคะ ซึ่งจะมีตัวอย่างมาให้นักเรียนดูอยู่นะคะ นักเรียนลองไปดูตัวอย่างหน้าแรกก็คือตัวอย่างในหน้าที่เจ็ดนะคะ ก็คือให้นักเรียนเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยแล้วก็แสดงจำนวน นักเรียนดูนะ ก่อนอื่นครูกุ้งบอกแล้วว่าก่อนอื่นนักเรียนต้องไปพิจารณาตารางก่อน ตารางเวลาพิจารณาเราเริ่มไปพิจารณาหลักร้อยใช่ไหม เพราะว่าของเราเรียนเรื่องจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน ดังนั้นนะคะหลักสูงสุดของเราตอนเนี้ยที่เราที่เราวิเคราะห์ตารางก็อยู่ที่หลักร้อยนะคะ ดังนั้นนักเรียนไปดูตาราง แผ่นตารางแรกคือแผ่นตารางที่อยู่ในหลักร้อย แผ่นตารางที่อยู่ในหลักร้อยเนี่ยมีกี่แผ่น มีหนึ่งแผ่น หนึ่งอยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยดังนั้นเราก็เขียนหนึ่งให้อยู่ที่หลักร้อยนะคะ ให้เขียนให้ตรงหลักร้อย ต่อไปไปดูหลักสิบ หลักสิบสองค่ะ มีอยู่สองแผ่นหรือสองแท่ง สองอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับยี่สิบดังนั้นก็ไปเขียนสองให้ตรงหลักสิบค่ะ ต่อไปไปดูหลักหน่วย หลักหน่วยมีไหมอุ้ยหลักหน่วยมีมีกี่แผ่นเนี่ย มีอยู่กี่แท่ง มีอยู่กี่อัน มีอยู่แปดอัน ดังนั้นแปดอยู่หลักหน่วย มีค่าเท่ากับแปดก็ไปเขียนแปดให้ตรงกับหลักหน่วย ดังนั้นข้อนี้เลยตอบหนึ่งร้อยยี่สิบแปด เขียนให้ตรงนะคะ ตัวนี้คือตัวเลขฮินดูอาราบิก นักเรียนก็ต้องเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย นักเรียนก็ต้องเขียนตัวเลขไทยแค่นั้นเอง โอเคนะ อันนี้คือการบ้านนะคะ ตัวอย่างหน้าที่เจ็ด ต่อไปไปดูการบ้านในหน้าที่แปด อันนี้คือตัวอย่างนะ เหมือนเดิมค่ะ แต่เพิ่มขึ้นมาคืออะไร เพิ่มขึ้นมาต้องเขียนตัวหนังสือ พิจารณาเหมือนเดิมเลย พิจารณาอะไรคะ พิจารณาตาราง นักเรียนมาดูตารางที่อยู่หลักร้อย ตารางที่อยู่หลักร้อยมีอยู่กี่แผ่น หนึ่งแผ่น หนึ่งอยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยดังนั้นนักเรียนต้องไปเขียนหนึ่งให้อยู่ในหลักร้อยแค่นั้นเองใช่ไหมคะหนึ่งอยู่ในหนึ่งอยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อย ต่อมาไปดูแผ่นตารางที่อยู่หลักสิบแผ่นตารางที่อยู่ในหลักสิบมีไหม มีแผ่นตารางที่อยู่ในหลักสิบมีกี่แผ่นล่ะ หนึ่งแผ่น ดังนั้นหนึ่งอยู่ในหลักสิบ ก็มีค่าเท่ากับสิบดังนั้นก็ไปเขียนเลขหนึ่งให้ตรงหลักสิบ โอเคไหมต่อไปค่ะ ไปดูแผ่นตารางที่อยู่หลักหน่วย แผ่นตารางที่อยู่หลักหน่วยมีไหม ไม่มีถ้าไม่มีมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ศูนย์ใช่ไหมคะดังนั้นนักเรียนต้องไปเขียนศูนย์ให้ตรงกับหลักหน่วย ดังนั้นข้อนี้ตอบหนึ่งร้อยสิบเขียนตัวเลขฮินดูอารบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือให้เรียบร้อยสำหรับวันนี้นะคะครูกุ้งก็ขอจบ การเรียนเรื่อง การเขียนตัวเลขฮินดูอารบิกตัวเลขไทยและตัวหนังสือแสดงจำนวนเพียงเท่านี้นะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ